ครับ สวัสดีครับเพื่อนช่าง ผมประทีปบางพลัดครับ นะมาดูการซ่อมของ TCL ห้าสิบห้า นิ้วนะ รุ่นใหญ่นะ ชอบเสียเป็นประจำนะ เสียเป็นล็อตนะ ก็คือจอมืด backlight ทำงานนะ TCL นะ ห้าสิบห้า นิ้วรุ่นแรกๆนะ ก็คือเมนบอร์ดจะอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็สายแพรจากเมนบอร์ดมาเข้า T-bar ตรงนี้นะ ฝั่งนี้นะ แล้วก็จะมีสะพานไฟข้ามมาฝั่งนี้ อันนั้นก็ซ่อมอีกอ่ารุ่นเก่าซ่อมอีกรูปแบบหนึ่ง นะ อ่ารุ่นเก่าส่วนมากจะเสียฝั่งนี้นะ ก็เสียฝั่งนี้รุ่นเก่า แล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นนี้นะ รุ่นนี้อ่าเมนบอร์ดจะอยู่ฝั่งนี้นะ อ่า สายแพร แอล วี ดี เอส นะ สายสัญญาณ แอล วี ดี เอส จะมาเข้าฝั่งนี้นะ แล้วก็จะมีสายแพรเป็นสะพานไฟข้ามมาฝั่งนี้นะ ถ้ารุ่นนี้นะ ส่วนมากจะเสียฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นมีบ้างนะ แต่ส่วนมากจะเสียฝั่งนี้นะ อาการก็เหมือนกันก็คือจอมืด เอามือเคาะจอนะ มันจะมีแสงวาบวาบนะ แล้วจะมี TCL ห้าสิบห้า นิ้วอีกรุ่นหนึ่งก็คือมีแผง T-con นะ รุ่นนั้นนะจะซ่อมงานนะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ พูดง่ายคือรุ่นนั้นนะงานออกมาถ้าซ่อมได้ก็ไม่เต็มร้อยนะ นะ รุ่นนั้นนะ รุ่นที่มีแผง T-con นะ พูดง่ายคือรุ่นที่ไม่มีแผง T-con นะซ่อมไม่ค่อยได้นะ ส่วนรุ่นที่ไม่มีแผง T-con น่ะมีแต่แผง T-bar เนี่ยรุ่นเก่านะ เมนบอร์ดจะอยู่ฝั่งนี้นะ สายสัญญาณ แอล วี ดี เอส จะมาเข้า T-bar ฝั่งนี้นะ มาเข้าฝั่งนี้แล้วก็จะมีสะพานไฟก็คือสายแพรข้ามมาฝั่งนี้นะ รุ่นนั้นก็ซ่อมได้งานออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้เหมือนกันนะ รุ่นนี้งานออกมานะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบร้อย นะ ไม่เหมือนรุ่นเก่านะ รุ่นเก่าที่ว่านะงานออกมาเนียบเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รุ่นนี้ออกมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ท่านไหนสนใจนะ การซ่อมจอนะ มีอยู่ สาม รูปแบบของ TCL ห้าสิบห้า นิ้ว ตอนนี้จะเสียเป็นล็อตนะ เสียทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็น นะมี T-con หรือไม่มี T-con มี T-bar นะ T-bar ก็มี สอง รูปแบบนะ รุ่นเก่าก็คือนะ สาย แอล วี ดี มาฝั่งนี้ แล้วก็สะพานไฟข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ทดสอบใช่ไหมปลดออก แล้วก็จะมีโลโก้ขึ้น TCL ซีกหนึ่งนะ รุ่นเก่าซ่อมได้ งานออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนรุ่นนี้งานออกมาเกือบร้อยนะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือนะ สาย แอล อี ดี มาฝั่งนี้นะ สะพานไฟข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ปลดนะ เหมือนรุ่นนี้เดี๋ยวผมทดสอบให้เลยนะ นะ รุ่นนี้ก็คือ แอล อี ดี ห้าสิบห้า ซี สอง ยู เอส นะ อันนี้ก็เสีย เมื่อวานก็ซ่อม วันนี้ใหม่แล้วนะ รุ่นนี้นะ เริ่มเสีย นะ เสียเยอะแล้วนะ รุ่นคือ แอล อี ดี ห้าสิบห้า ซี สอง ยู เอส นะ มาดู การทดสอบนะ รุ่นนี้เหมือนกันนะ ก็คือเปิดปุ๊บ backlight ทำงานดู ดูอาการเสียจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เปิดเครื่องดูนะ อ่าอย่าลืมว่ายี่ห้อนี้ต้องมีการ control ที่ standby รีโมททุกครั้งนะ ถ้าไม่มีรีโมทก็ก็ต้องไปเปิดที่ด้านหลังนะ แต่ยากนะ ใช้รีโมทดีกว่า เปิดปุ๊บ เห็นไหมจอมืดนะ จอมืด เอามือเคาะดู นี่มีแสงเห็นไหม นี่จะมีแสงวาบวาบตามตามที่เราเคาะนะ อ่าเดี๋ยวปิดไฟดูว่า จะเห็นแสงไหม อาการชอบเสียเป็นประจำเลยของ ที ซี แอล ห้าสิบห้า นิ้วนะ มีสามรุ่นนะ รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหม เคาะเบาๆนะ อย่าเคาะแรงนะ ท่านไหนมีเครื่องลองเคาะเบาๆดูเนี่ย ถ้าเคาะแล้วว่าว่าเนี่ย จอเสียแน่นอน นำมาซ่อมได้นะ ที่นี่ซ่อมจอถูกมาก หนึ่งในสี่ของการเปลี่ยนจอเลยนะ ราคาถูกมาก เดี๋ยวการนี้ผมซ่อมให้ดูเลยนะ รุ่นนี้ รุ่นใหม่ละ เริ่มเสียเป็นล็อตเหมือนกัน ก่อนหน้านั้นจะซ่อมแต่รุ่นเก่าก็คือ น่าจะรุ่น สามแปดศูนย์ศูนย์ นะ แต่รุ่นนี้เป็น อ่า ห้าสิบห้า ซี สอง ยู เอส นะ อ่า แล้วก็ทดสอบเหมือนกันนะ ทดสอบ ทดสอบสะพานไฟตรงนี้นะ ผมจะปลดดูนะ เนี่ย ปลด เพราะรุ่นนี้ก็คือเมนบอร์ดมาที่ฝั่งนี้นะ แล้วสะพานไฟข้ามมานี้นะ สายแพรนะ เราก็ปลดฝั่งนี้ดูนะ ปลดออก แล้วก็ทดสอบดูว่า ถ้ามีโลโก้อยู่ครึ่งหนึ่งแสดงว่าซ่อมจอได้แน่นอนนะ อ่า ดูนะ ปลดแล้วก็เปิดเครื่องดูนะ ดูอาการนะ ปลดสายแพร ออกฝั่งหนึ่งนะ ต้อง on รีโมทก่อน เปิด standby ไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่นะ เครื่อง L เครื่อง ที ซี แอล ห้าสิบห้า นิ้วนะ ตอนนี้คนก็ใช้กันเยอะนะ เพราะว่าราคาไม่แพง เห็นไหมจะมีคำว่า ที ซี แอล นะ ขอให้ขึ้นซีกนี้นะ ฝั่งนี้มืดก็สามารถซ่อมได้ แต่ถ้าเราปลดสายแพรฝั่งนี้แล้ว ยังมืดแสดงว่าเสียฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็มีเสียบ้างแต่ น้อยนะ รุ่น รุ่นนี้ส่วนมากจะเสียฝั่งนี้นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่า ที ซี แอล จะขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหมจะเสียฝั่งนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะ T-bar รุ่นเก่าจะเสียฝั่งนี้บ่อยมาก แต่อันนี้รุ่นใหม่จะเสียฝั่งนี้ เห็นนะ จะมีภาพใช่ไหม โอเคนะ เดี๋ยวซ่อมให้เลยนะฮะ อาการนี้ซ่อมได้นะ เมื่อเรา ซ่อมเราก็ต้องต่อสายแพรเข้าไปนะ ซ่อมเสร็จแล้วนะ อ่าสมมุติว่าซ่อมเสร็จแล้ว เราก็ เราก็ต่อสายไฟเข้าไปเหมือนเดิมนะ ซ่อมเสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยวดูอาการ นะ ดูว่าซ่อมเสร็จแล้วจะเป็นไงนะ ดูภาพนะ เปิด standby นี่นะฮะ งานออกมานะ พูดง่ายคือก็เกือบร้อยนะ ดูได้อยู่ ท่านไหนมีเครื่องเสียนะ หรือเพื่อนช่างท่านไหนอยากจะ อ่า ซ่อมจอ ที ซี แอล นะ ตอนนี้ก็ดูๆก็มีแค่สามรูปแบบนะ มี T-Con กับ T-Bar T-Bar ก็มีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ นะอาการจอมืดนะ เสียเป็นประจำนะ ก็มี แผ่นจำหน่ายนะ แผ่นอาการซ่อมจอมีทั้งซ่อมจอโค้งหรือจอ แอล จี สี่ เค หรือ ที ซี แอล นะ ส่วนมากจะเป็นรุ่นใหญ่ๆนะนะ รุ่นรุ่น สี่ เค อันนี้ก็เป็นรุ่น โฟร์ เค สี่ เค นั่นแหละนะ นะ มีภาพปกติเสียงไม่ได้ลำโพงถอดออกอยู่นะ ยังไม่ได้ต่อนะ อยู่นะ งานก็ได้ประมาณนี้นะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะ ดีกว่าเออ ดีที่เรา ราคาถูกนะ ดีกว่าที่เราจะไปเปลี่ยนจอนะ ราคาแพงมากนะ ราคาหนึ่งในสี่นะ ของราคาเปลี่ยนจอ โอเคนะ งานออกมาปกติ เดี๋ยวดูช่องอื่น ช่องนี้จะมืดนิดนึง ดูดูช่อง ไอ ที วี ดิ เห็นแสงขาวๆคือหลอดไฟนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน อ่า เห็นไหม เดี๋ยวต้องเร่งไบเน็ตขึ้นมานิดนึง มันมืดนิดนะ ดูช่องสาม ช่องเจ็ด ช่องสาม อ่า ขอดูช่อง ช่องสามเนี่ย เดี๋ยวเร่ง brightness ขึ้นมานิดนึงเพราะมันมืดไปนิดนึง อืม นะงานออกมานะถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบหรือเก้าสิบห้านะเกือบร้อยนะ โอเคครับอ่า โอเคนะครับครับสวัสดีครับผมประทีปบางพลัดครับ